พี่เห็นว่ามันมีเครื่องหมายลิมิตอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงลิมิตลิมิต เข้าสู่ infinity ด้วยนี่ไง <laughs> ลิมิต n <coughs> อ้าวแล้ว infinity ใช้สัญลักษณ์อะไรอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง <laughs> เข้าสู่ infinity ด้านบวกใช่ไหม แล้วไงต่อ แล้วตรงนี้คือพิมพ์เลยใช่ป่ะ
วงเล็บสอง
ควรต้องใส่วงเล็บก่อน มา
เราทำเศษส่วนนะจิ้มเศษส่วน
เฮ้ยมีเศษส่วนให้จิ้มเหรอไหนไหนไหน
อันแรกมีเศษส่วน
ใช่ใช่เจ๋ง
ตายแล้ว
เจ๋งอ่ะชอบอ่ะ
ไม่ต้องทำข้อสอบแล้วรอบหน้า
<laughs> อันนี้อย่าไปบอกให้ครูรู้นะ
แต่ครูคงสงสัยแหละนะที่ไม่ค่อยพูดอะไรในห้องนี้มันเก่งเก่งนะปกติก็สอบไม่ค่อยผ่านแต่มาอยู่เก่งขึ้นมา
<laughs> บอกนักเรียนไปติวกับครูมาครูชื่อวูฟแฟม <laughs> รหัสอัลฟา อ้าวมา ไม่แต่ท้ายสุดเราก็ต้องทำด้วยไง โอเคป่ะ อันนี้ได้-1/2ถูกไหม
มีช้อยด้วย
อ่าฮะ แต่ไม่มีวิธีทำละเอียดแฮะใช่ป่ะ
แต่มีช้อย
นี่มี step by step เดี๋ยวพี่ลองกดดู เอาวูฟแฟมมาใหญ่ๆเลยนะ step by step ทำอะไรบ้าง บรรทัดแรก ก็ไม่เห็นทำอะไรเลย จับคูณเข้าไปนี่ไงทำเหมือนที่เราเรียนถูกปะ จับคูณเข้าไป
มีการให้ดูแค่นี้ด้วย
เอาเหรอต้องจ่ายเงินดิใช่ไหม unlock the full solution <laughs> กลัวหน้า <laughs> แต่พี่จ่ายเงินซื้อในเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะเดี๋ยวพี่กดในมือถือให้ Wolfram เหรอ Wolfram อยู่ไหน Wolfram นี่เวอร์ชันมือถือจ่ายเงินซื้อมาละ เดี๋ยวลองแต่ว่ามันเหมือนจะไม่มีสัญลักษณ์ ลิมิตอะไรอย่างนี้แน่เลย มันคือต้องเป็น Math Input เนาะ อ๋อมี เดี๋ยวพี่กดในมือถือ พี่แชร์มือถือให้ดู พี่พบวิธีการแชร์มือถือ เข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะฟึบ อย่า เริ่มเลย มาแล้ว <laughs> เจ๋งว่า มาลิมิตแต่โจทย์หายสิถ้าเงี้ยงั้นพี่ต้องดูโจทย์จาก ไหนไม่ได้เลยล่ะนะ ช่วย เอาเป็นว่านักเรียนช่วยบอกแล้วกันนะ ต้องหาก่อนอื่นต้องหาสัญลักษณ์ลิมิตก่อนนะ ไหนวะ ฟึบ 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 ไม่เห็นมีเลย แล้วถ้าพิมพ์เองอะลิมิต
อืม
ลิมิต โอ้เวอร์ชันมือถือมันด้อยกว่าเวอร์ชัน
แล้วเราไม่สามารถ
PC
login แบบบัญชีโดยตรงกันอะไรได้
เหมือนเวอร์ชันมือถือมันซื้อขาดอะ แต่ว่าเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ต้องจ่ายรายเดือนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นพี่เดาว่าระบบ คอมพิวเตอร์มันจะมาก่อนมือถือไง เหมือนเมื่อกี้น่าจะเป็นฟังก์ชันพิเศษหรือเปล่าหรือฟังก์ชันใหม่อะไรเงี้ยที่ให้พิมพ์สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ได้
หรือเราอาจจะต้องเอียงหน้าจอไหม
เอาเหรอ ได้เดี๋ยวลองเอียงหน้าจอ นี่ไงมันก็มีนี่นะใช่ป่ะลิมิต
อืม
สมมติ เอียงหน้าจอ แล้วไงต่อ ไม่ขึ้นนะไม่เป็นไรลิมิตอย่างนี้ก็ได้ลิมิตอะไรนะ
n ถึง infinity
อ่าฮะ ค่ามันคืออะไรบ้างนะ
อ่า n บวกสอง
n บวก2
คูณสอง n ลบห้า
2n ลบ5
ส่วน
ส่วน
สาม n ลบวงเล็บสอง n บวกหนึ่ง
ถูกปะงี้ปะ
อืม คูณกับวงเล็บสอง n ลบหนึ่ง
นี้ โก้ ดูสิ โอ้ยแต่ n เข้าสู่1อ่ะจะเปลี่ยน n เข้าสู่ infinity ทำไงวะn เข้าสู่ infinity ทำไงวะเอามีนี่อยู่ข้างล่างนี่ใช่ปะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ปะ
ยากจังใช้ยากเนี่ยแหละ
เออใช้ยากนะใช้เวอร์ชัน PC ง่ายกว่านะ อืม อ่ะงั้นไม่เอาละกลับไปเป็นเวอร์ชัน PC เลยล่ะ ยกเลิก กลับมาเวอร์ชัน PC นั่นแหละ นะฮะ n เข้าสู่ infinity อะไรอย่างนี้เนาะ แค่ คือวิธีทำของเขาอ่ะโอเคเราเห็นแค่นี้เราก็พอละ คือเขาก็ทำแบบเดียวกับที่เราทำถูกป่ะ คือแจกเข้าไปอ่ะให้เป็นพหุนามนะฮะแล้วก็พยายามดูดีกรีสูงที่สุดใช่ไหมในที่นี้ก็คือ n กำลังสองเป็นดีกรีสูงสุด แล้วก็ลิมิตของดีกรีที่มันเท่ากันใช่ป่ะให้เอาสัมประสิทธิ์มาหารกันจำได้ไหม เพราะนั้นคำตอบก็คือ2ส่วน4ติดลบหรือก็คือลบ1ส่วน2นั่นเอง จบป่ะ ก็ตอบข้อกอไก่ นะครับตรงกัน ไม่ยาก